สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ช่องชาญยนต์ 2005 นะคะ พบกับน้องอันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องอันจะพาทุกท่านนะคะ มาชมในส่วนของ New Forza 350 นะคะ ทั้งตัว Standard Type และตัว RoadSync Type ที่อยู่ข้างน้องอัน 2 คันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
Honda New Forza 350.
ซึ่งนะคะในส่วนของ New Forza 350 นะคะ เปิดตัวมาทั้งหมด 2 Type ด้วยกันนะคะ ก็คือ Standard Type นะคะ ตัว Standard Type นะคะ เปิดตัวมาทั้งหมดด้วยกัน 5 สีค่ะ มีสีเทาที่อยู่ข้างน้องอันตรงนี้นะคะ แล้วก็มีสีดำค่ะ สีแดง สีเขียว และสีน้ำเงินค่ะ แล้วก็ในส่วนของรุ่น RoadSync Type นะคะ จะเปิดตัวมาทั้งหมด 2 สีค่ะ มีสีเทาแล้วก็สีดำนั่นเองนะคะสำหรับใครที่แบบว่าชื่นชอบในส่วนของสีไหนนะคะ ตัวนี้ก็เรียกได้ว่าเลือกกันได้แบบเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ มาชมในส่วนของข้อแตกต่างระหว่างตัว Honda Forza 350 ตัว RoadSync Type และตัว Standard Type กันนะคะ ซึ่งน้องอันไปศึกษาข้อมูลมาแล้วนะคะ จุดหลักๆเลยนะคะ เด่นๆเลยที่เรามองเห็นได้ก็คือมีทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะคะ จุดแรกเลยนะคะ ที่เราสังเกตได้ก็คือในส่วนของล้อนะคะล้อก็คือในส่วนของตัว Honda Forza 350 ตัว RoadSync Type นะคะ จะเป็นในส่วนของสี copper นะคะ ส่วนตัว Standard Type นะคะ จะเป็นสีดำนั่นเองค่ะ จุดที่ 2 นะคะที่เราสังเกตได้เลยก็คือในส่วนของโลโก้นะคะ ตัว Honda Forza 350 ตัว RoadSync Type นะคะ โลโก้จะเป็นสี copper ซึ่งเป็นสีเหมือนล้อของเขานะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว Standard Type นะคะ จะเป็นสีดำโครเมียมนั่นเองนะคะ ซึ่ง 2 อย่างนี้จะทำให้ตัวรถนะคะของแต่ละ Type นะคะ มีความโดดเด่นที่แตกต่างกัน แต่ว่าสวยเหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ จุดที่ 3 นะคะจะเป็นในส่วนของจอยสติ๊กนะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นระบบการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ซึ่งจะมีในเฉพาะรุ่นของ Honda RoadSync Type เท่านั้นนะคะ ในส่วนของตัว Standard จะไม่มีนะคะ และนี่นะคะก็เป็นจุดหลักๆ จุดเด่นๆ ของข้อแตกต่างระหว่าง 2 รุ่นนี้นะคะ ระหว่างตัว Standard Type และตัว RoadSync Type นะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะพาไปชมในส่วนของออปชันต่างๆนะคะ ว่าเขามีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะค่ะ ในส่วนของออปชันต่างๆนะคะ เรียกได้ว่าในตัวโฉม 2023 ที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่ายกมาทั้งหมดเลยบอกเลยว่าดีมากๆขึ้นอีกนะคะ อย่างแรกนะคะ เรามาดูในส่วนของชิลกำบังลมหน้านะคะ ตัวนี้เป็นชิลแบบไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้ 150 มิลลิเมตรนะคะนี่นะคะ เวลาปรับขึ้นปรับลงนะคะ สามารถกดที่แฮนด์ด้านซ้ายได้เลยนะคะ ตัวนี้จะช่วยลดแรงลมปะทะหน้าเราเวลาที่เราขับขี่นั่นเองนะคะ ในส่วนของระบบไฟนะคะคันนี้เป็นแบบ Full LED รอบคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวไฟท้ายหรือว่าในส่วนของไฟหน้านะคะ ก็จะมาด้วยกับไฟ Daytime Running Light นะคะ ซึ่งจะช่วยสว่างในเวลากลางวันนะคะ แล้วก็มีในส่วนของสัญญาณไฟฉุกเฉินให้ด้วยนะคะ เวลาที่รถเราแบบมีปัญหาหรือว่าเจออุบัติเหตุด้านหน้านะคะ สามารถเปิดไฟให้รถด้านหลังได้รู้นะคะ และจะได้ชะลอความเร็วกันลงนะคะ เพิ่มความปลอดภัยของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะต่อไปนะคะเราจะมาดูในส่วนของระบบเบรกกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ Two Channel ABS นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับจานเบรกขนาดใหญ่จะเป็น ABS ทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะคะ ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ระบบเบรกแบบ ABS นะคะ จะเป็นเบรกแบบป้องกันล้อล็อกท้ายสะบัดนะคะ และตัวนี้พิเศษนะคะ เพิ่มมาด้วยกับ HSTC นะคะ เป็น Honda Selectable Torque Control นะคะ ตัวนี้จะเพิ่มนะคะ ระบบตรวจจับความสัมพันธ์ของล้อหน้าและล้อหลังนะคะ ให้สัมพันธ์กันในเวลาที่เราขับขี่นั่นเองนะคะ ในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ จะเป็นแบบ Multi Function Meter Design นะคะ ตัวนี้จะแสดงฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆ ครบครันนะคะไม่ว่าจะเป็นเวลาระดับน้ำมันหรือระดับความเร็วต่างๆนะคะ รวมถึงนะคะในส่วนของรุ่น RoadSync Type นะคะ จะแสดงฟังก์ชันในส่วนของ RoadSync Type ในหน้าจอของเราด้วยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของระบบ HSTC ก็จะแสดงในหน้าจอนี้ด้วยนะคะถัดลงมานะคะจะเป็นในส่วนของ Honda Smart Controller นะคะนี่ซึ่งฟังก์ชันหลักๆของเขาจะมีในส่วนของ Seat นะคะแล้วก็ Fuel นะคะเป็นการเปิดปิดถังน้ำมัน แล้วก็เปิดปิดใต้เบาะหรือว่า U-Box ของเรานั่นเองนะคะอ่ะแล้วก็จะทำงานร่วมกับนี้เลยค่ะ กุญแจ Honda Smart Key นะคะซึ่งฟังก์ชันหลักๆของกุญแจเลยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ฟังก์ชันด้วยกันนะคะ แต่มีอยู่ด้วยกัน 2 ปุ่มนะคะ ฟังก์ชันแรกนะคะ เป็นฟังก์ชันเปิดปิดกุญแจนะคะ ฟังก์ชันที่ 2 เป็นฟังก์ชันเรียกหารถนะคะ แล้วก็มีสัญญาณกันขโมยนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆนะคะ แล้วก็นะคะจะมีมาให้นะคะเป็นก้านเปิดปิดใต้เบาะฉุกเฉินนะคะ2ชิ้นด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของบาร์โค้ดนะคะ มาให้อีก1บาร์โค้ดนะคะ แนะนำให้เก็บแยกกันแบบนี้นะคะ ถัดมาด้านซ้ายนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวคอนโซลด้านซ้ายนะคะ กดเข้าไปเปิดอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวชาร์จไฟสำรองนะคะ เป็น USB Type C ให้ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถเก็บของสัมภาระเล็กๆน้อยๆของเรา เช่นโทรศัพท์มือถือหรือว่าในส่วนของกระเป๋าเงินนะคะ ไว้ในนี้ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปเปิดถังน้ำมันแล้วก็เปิดตัว U-Box กันนะคะหนึ่งเลยนะคะ กดลงไปอย่างนี้ แล้วก็หมุนมาตรงคำว่า Seat and Fuel นะคะ ซึ่งอยู่ตรงนี้ของตัว Honda Smart Controller นะคะ เปิดปุ่มน้ำมันนะคะ เรากดตรงไปแค่นี้ปุ๊บ นี่นะคะถังน้ำมันก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หมุน เราก็สามารถเปิดเติมตรงนี้ได้เลยแบบไม่ต้องลงรถนะคะ ถังน้ำมันนะคะ สามารถจุน้ำมันได้ 11.7 ลิตรนะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าจุน้ำมันได้เยอะมากๆนะคะ และการล็อกถังน้ำมันนะคะ ก็แค่กดลงไปแบบนี้นี่นะคะ ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลย ต่อมานะคะจะเป็นการเปิดปิดนะคะ U-Box นะคะ เราก็กดข้างล่างนี่ นะคะ เปิดขึ้นมานะคะ U-Box บอกเลยว่ามีขนาดใหญ่นะคะ สามารถใส่หมวกกันน็อกได้เต็มใบถึง 2 ใบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มีช่องเก็บ เครื่องมือนะคะ อยู่ทางด้านซ้ายให้ด้วยนะคะ นี่เข้าไปตรงนี้ อันนี้เป็นเครื่องมือจาก Honda ให้เลยนะคะ มาพร้อมกับตัว seat stopper นะคะ ซึ่งเวลาที่เราเก็บของเนี่ยมันจะไม่ตกลงไปใส่หัวเรานะคะนี่ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นการเปิดเบาะค้างไว้แบบนี้เพิ่มความปลอดภัยให้เรามากขึ้นนั่นเองนะคะ เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะ เครื่องยนต์ของ Forza 350 นะคะ เป็นแบบ ESP Plus 4 วาล์ว 350 cc นะคะ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นขุมพลังที่ดีที่สุดในรุ่น AT นะคะ แรงลื่นและสมรรถนะภาพดีเยี่ยมแน่นอนค่ะ และนี่นะคะก็คือออปชันหลักๆนะคะของเจ้า Forza 350 นั่นเองนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะรถรุ่นนี้เรียกได้ว่าก็เป็นขวัญใจของใครหลาย ๆ คนเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านราคากันบ้างนะคะ บอกเลยนะคะว่าในส่วนของตัว Standard Type นะคะ ราคาเราขายเท่ากับราคาแนะนำนะคะ อยู่ที่ 179,000 บาทนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว RoadSync Type นะคะ เราก็ขายเท่ากับราคาแนะนำเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ที่ 181,000 บาทนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจอยากซื้อเป็นเงินผ่อนนะคะ บอกเลยว่าโปรโมชั่นกับชาญยนต์ของเรานะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ 0%เท่านั้น ลูกค้าผ่อนยาวได้สูงสุดถึง 60 งวดเลยทีเดียวนะคะ ใครที่สนใจนะคะสามารถทักเข้ามานะคะ สอบถามทางแฟนเพจชาญยนต์ได้ทุกสาขาเลยนะคะ หรือเข้ามาสอบถามที่เบอร์ฝ่ายโปรโมชั่นนะคะ เบอร์ 0819743003 นะคะ เป็นเบอร์ฝ่ายโปรโมชั่นบริษัทชาญยนต์นะคะ สามารถสอบถามนะคะรถได้ทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆ แบบนี้นะคะ สามารถเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ช่องเราไว้ได้เลยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในส่วนของคลิปของเรานะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องอันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Honda New Forza 350, Ride the Exceptional.
หนึ่งเดียวเหนือทุกปรากฏการณ์